ค่ะ ช่องไทเกอร์โอมนะคะสวัสดียามเช้านะคะทุกคน บรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน
เลาะเลาะเลาะ
ไม่ได้ซื้อคักค่ะวะ
ว้ายเราไปขโมยเขามา
ขโมยใคร
เราไปขโมยของพี่เหมยมา
โอ้
พี่เหมยบอกเอาไปเลย
เดี๋ยวดูเสื้อทางวิวนะทุกคน เสื้อพร้อมหมวกเอ้ยมีรถ รถอยู่นี่แล้วคนอยู่ไหน
รถอยู่นี่ นี่คนไปไหนแล้ว
รถ รถอยู่นี่แล้วคนอยู่ไหน
คนหาย
เดี๋ยวเราเดินตามหานะ ดูดูดู
เสื้อแบบนี้
วิว
ไม่มีเจ็บมือด้วยนะเออของเขาเออของเขาดีจริง
อืม เหมือนเสื้ออะไรอะ
ๆนะ
แคดดี้เหรอ
เออใช่
ที่สนอยู่สนามกอล์ฟอะ
เออ นั่นแหละเหมือนเลยแต่ว่าเราไปขโมยเข้ามานะคะทุกคน มีมีแต่เขาสัมปทานให้
อืม อ๋ออยู่ทางนี้
โอ ย
้ <coughs> สวัสดีค่ะ
พี่แอน สวัสดีค่ะเสียงเบา
ว้าววันนี้มีน้องเฟิร์นออกมาด้วย
ๆลูกมือใหม่ใช่ไหมคะ
เวนเขาเวนเขา
อ๋อ
เวนเขา
อ๋อเวเขา
แต่เกิดเกิดอุบิเหตุ
ว่า
สายยาง สายยางแตก
อ๋อ
โอ้ สายยางแตก
สายยางแตก
เราจะเราจะแก้ยังไง
เราก็
เราก็ต้องปะ
ปะ
ปะ
ใช่ เราต้อง
เราหาอะไรปะ
ถุงยาง
เอายางมามัดมัดก่อนเนาะ
ใช่
ใช่
เออ ต้องไปหายางมามัดก่อน
อืม
เออ ยางอะไรดี
เป็นถุงพลาสติกอะค่ะ แล้วก็เอาเอายางในรถเนาะ
อืม
ยางรถบอก
ยางในรถอะ
ยางในรถ
สีดำๆอะ
แล้ว เราไปเอาตรงไหนดี
ไม่รู้ค่ะ
นั่น
ไม่รู้จะมีไหม
เนาะมาแปะก่อนเนาะไม่งั้นเราไม่ได้รดต้นไม้ตรงนี้เด้
อืมต้องแต่งตรงไหนคะเลย
เออ นั่นไง นั่นไง
ถ้าเปิดมาก็รู้เลย
นั่น
อ๋อ ตรงนี้
อืมใช่ใช่
อืม
อ่ะสำหรับไลน์นี้ก็ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วบ๊ายบายขอบคุณแอดมินค่ะทุกคน
สายยางแตกนะคะทุกคน
ไปขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราต้องแก้เนาะ
พี่แอนตื่นมาไม่เห็นใครเลย
ต้องแก้ก่อน ฮะตื่นมาไม่เห็นใคร
ใช่
เอาแล้วใครอยู่ข้างนู้น
มีแม่ไทยบ้าน
เอาแล้วย่าล่ะ
ย่าไปซื้อปลา
อ๋อไปกับปุ๊
ใช่
อ๋อจ้ะก็พี่ก็ยังไม่ได้ไปไหนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
เขาเก็บเงิน เก็บทองแล้วก็ไปขนไปทิ้งรอบหนึ่งแล้ว
อ
อ่า
แล้วก็จะ
ื
มาเนี่ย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 
ม
รดน้ำ
เออ
อ๋อน้องเฟิร์นมีเวรด้วย
อ่ามีเวรเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเขารถเสร็จเขาก็ต้องไปถูศาลา
อ๋อ
ค่ะ แล้ววันเสาร์ก็ตอนเย็นรถต้นโมง
วันเสาร์ตอนเย็นรดต้นไม้
เออโอ้ยคู่หูเนาะ
อืม
คู่หูไม่อยู่คู่ไม่อยู่จ้า
ไปไปกันหมดแล้ว
หูก็ไม่อยู่จ้า แก้ไขยังไงดีเนี่ย
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราแก้ไขปัญหาตรงด้านหน้าก่อนนะคะ ก็คือ
ไหนคะ
นี่ไง นี่ไง
นะคะเราต้องหา
นี่มันแตก
มันแตกเลยใช่ไหมอ๋อ
เพราะว่ามันมันร้อนไง มันร้อน
อ๋อ ถ้ามันแตกแบบนี้น่ะ
อืม อืม
มันแตกยาวไหมคะ
อืมมันมันมันแตกหลายจุดเลยนี่ นี่
แม่ลองวางสิ
ฮะ
แล้วเราจะเปิดน้ำให้เขาดู
เออเอา
ใส่โอ้ใส่ยางมันกรอบแล้วค่ะ
โอ้มันกรอบ
อ๋อใส่ยางกรอบ
ใช่ เพราะว่ามันตากแดดทุกวัน
อืม ใช่
โอ้มีทางหนึ่งค่ะพี่แอนไม่ต้องนั้นหรอก
เอาทิ้งเลย
ตัด ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสียบทางนี้เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
อ่าอ่ะเอาปิดลูก
เสียบทางนี้
เออ ปิดเพราะเราถอดออกเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวเราจะเชื่อมใหม่เพราะ
ใช่ค่ะ
เออ
ว่าสายสายนี้มัน
อ่า
สั้นๆเองเนาะ
แล้วก็เอาสายนี้ไปต่อใส่เลยค่ะ
คอยดูว่ามันจะใส่ด้วยกันได้ไหมเราดูดูเนาะ
ค่ะ ถ้าใส่ถ้าใส่ไม่ได้ก็คือตัดเอาแค่ข้อนั้นนิดนึง
โอ้อ๋อ ตัดเอาข้อนี้นิดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้เราต้องไปเอาน้ำมาตัดสิ
เอามีด เอาพร้าเอาอะไรก็ได้
อืม
เออ
ใช่ค่ะ ถ้าใส่ไม่ได้คือเราตัด
อันนี้ไม่ได้
ตรงนู้นค่ะส้นตรงนู้น
เราต้องไปหาอะไรมาที่มันตัดท่อดิ
ใช่ค่ะ ตัดตัดตรงที่มันไม่แตกแล้วก็เชื่อมเอา
ตัดแล้วก็เชื่อมเอา
อืม โอเค เดี๋ยวเราไปหาไอ้นั้นก่อน
แก้ปัญหา
อ่า
ได้นะคะทุกคน
เฟิร์นไปกวาดศาลาก่อนไป
คนน้ำเต็ม
เดี๋ยวแม่จะต่อสายให้ก่อน เออ ต้องไปเอาไอ้ที่
ต้องไปเอาไอ้ตรงนู้นก่อน
เออ
ก็ส่วนด้านตรงพี่แอนนะคะ ก็แก้ปัญหาเฉพาะจุดไปนะคะสำหรับบริเวณด้านหน้าของปู่นะคะยามเช้านะคะทุกคนอ่าเราก็มาดูที่ครัวกลางต่อนะคะทุกคน เช้านี้ เราจะทำเมนูอะไรนะคะน้องเหมียวอืมมีป้าไทยบ้านป้าไทยบ้านสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ
ทำไม อ่า กิน เออเมื่อเมื่อกลางวันกินอะไรกัน
ซั่วไก่
ไม่น่า
ทำไมคะ
ข้าวเหลือ กับข้าวเหลือต้องเต็มหม้อเลย ทั้งแกงฟักทั้งต้มจืดฟัก
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมันเป็น
ใช่
โครงกระดูกเล้งอ่ะ
เออ
มันกินไม่ได้
ไปอ้าวกับข้าวแล้วก็ กินซั่วไก่กัน ก็แล้วก็เพื่อสวก็ไปโน่นกันเนาะเออ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยเฮ้ยเสียดายกับข้าวเหมือนกันนะเสือกลับมาเสือยังไม่เห็นกระดูกอีกนะ
อ
เออื
ม
ออ
พวกหนูก็กินกินแค่ช่วงเช้าค่ะ
อืมแล้ววันนี้
หนูกินแล้วมันเป็นแบบ มันเหนียวมาก
เออเหนียวมันมันไม่ไม่นั่นเนาะมันไม่ไออะไรเปื่อยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าจะบ้านนึ่งข้าวไว้แล้ว แล้วก็หุงข้าวไว้แล้ว
อ๋อ
แล้วย่าที่ไปตลาดไปซื้อปลาจะให้เตอต้มปลาเนาะ
อ๋อ โอเคค่ะ
บอกบอกกับวิวแล้วบอกได้ให้เตอต้มปลา
ยาชีไปตลาดบอก
ไปพร้อมเด็กนักเรียนได้เข้ามา
อืม โอเคค่ะ
เรากินสายๆก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
อืม
แล้วเราถ่ายคลิปก่อน <coughs> นี่แม่ไทยบ้านนึ่งข้าวไว้ให้นะคะทุกคน อืมกำลังจะขึ้นแล้วไอกำลังจะขึ้นแล้วนะคะ ปิดไว้ก่อน ข้าวสวยก็มีนะคะทุกคน
จะเด้งใช่ไหม
ว้าว มีข้าวสวยด้วย มีข้าวเหนียวด้วย ในนาเหลือกันกี่คนคะวันนี้
ตอนนี้นะ มีป้าที่บ้านกับแนกับแอแอนสองคน
อืมยาชีก็
ย่าที่ไปตลาดกับเด็กๆปุ๊
ค่ะ กับพี่ปุ๊เนาะ
เสือไปกับป้า
ก็ก็ในนาก็ยังเหลือย่าพี่ปุ๊พี่แอนป้าท้ายบ้าน แล้วก็พวกหนู
อืม
อ่า ก็ยังดีกว่าเมื่อ <coughs> เมื่อวานนะคะ ขออภัยในเสียงนะคะทุกคน ก็ยังดีกว่าเมื่อวานเนาะ
ทำไมเหรอเมื่อวาน
เมื่อวานก็เหลือแต่พวกหนูไง
มาในบ้าน
จ้า
ยืมครีมหน่อย
ครีมอะไรครีมหน้า
พี่แอนจะไปซ่อมสายยาง
ครีมทาหน้าเหรอ
ครีมครีมครีมทาหน้าหน่อย สายแตกสายแตก
พี่แอนจะไปซ่อมสายยาง
จะไปซ่อมสาย
ต้องเอาลวดสีดำด้วย
นะลวดอะไรสีดำ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ
ลวดสีดำอยู่ เหรอ
ครีมนี่เหรอ
จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออ แหม่เดี๋ยว